สบายดีพบพ้อกันอีกแล้ว ยามค่ำๆแดดอ่อนๆมื้อนี้ ยามค่ำๆแดดอ่อนๆมาพบมาพ้อกันอีกแล้ว กับช่องกรมชาแนล พบพ้อกัน มื้อนี้สิพามาหาเลาะเบิ่ง แถวๆบริเวณวัดบริเวณวาเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ คือเก่าบ่ได้ไปทางไหนมาทางใดก็เบิ่งบงบริเวณแถวนี้ละ ไปตามไปเบิ่งมา พวกลูกน้องหลายโพดลูกน้อง <laughs> พุ่นแซวอยู่ ลูกน้อง นี่คือลูกน้องนี่นี่โอ้บ่ไปไสมาไสเลยฮ้อนแดด หลบเข้าแต่ห่ม ไปหาเลาะ หาเลาะเบิ่ง แถวๆรอบๆบริเวณวัดบริเวณวาเฮานี่ละ มื้อนี้ หลวงพี่เพิ่นหดต้นไม้แล้ว หดต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เพิ่นหด คันบ่ซอยหดก็บ่ได้ ซอยหดพอซุ่มๆเย็นๆ บ่บ่มีฝน บ่มีฝนปีนี้ฝนบ่ตกลงมาให้ ต้องอาศัยน้ำหดเอา ต้นดอกไม้ดอกไม้เพิ่นก็หดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วลุงพี่เฮา ซอยกันเฮ็ดซอยกัน นี่ไปผู้นั้นเฮ็ดอันนั้นผู้นี้เฮ็ดอันนี้ ยามค่ำๆบ่ได้ไปไสมาไส อ๋อบ่ได้ไปทางใด เราจะรอบๆบริเวณนี่ละพุ่นตะเวนก็ใกล้สิตกดินล่ะ ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้วฝุ่นแดงๆ ใกล้สิตกดินละ เบิ่งความคืบหน้าของ อ่า อ่าห้องน้ำเฮา ความคืบหน้าของห้องน้ำ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ฉาบกำแพงได้จับเหลี่ยมเสาจับ เหลี่ยมเสาจับนี่มื้อนี้ จับเสียมนั่นจับเสียม จับเสียมเหลี่ยมเสา แบ่งงานกันเฮ็ดผู้ฉาบก็ฉาบ ผู้ฉาบ ผู้จับเสียมเสาก็จับจับเหลี่ยมเสา ผู้ฉาบก็ฉาบ ข้างบนก็จับเรียบร้อย จับเหลี่ยมจับเสียมไว้เรียบร้อยแล้ว จึงค่อยฉาบตามเนาะ นี่ก็ยังอีกเสาหนึ่งบ่เสาครึ่งๆ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันแล้ว เสานี่ต่อกันมื้ออื่นอีก ส่วนฉาบก็แผงข้างหน้าก็เรียบร้อยแล้วแผงหน้า ตัวนี้สำเร็จละ ยังอีกด้านหนึ่ง สำเร็จไปแล้วด้านหนึ่ง การจับเสียม เดินให้เบิ่งยามค่ำๆแลงๆ นี่ลูกน้องนี่ไปไสก็ไปนำ ย่างออกก็ย่างนำ น้องเจ้าบักโซกุล โชกุนตัวดื้อ ใส่ไปนำ ยามคืนได้ยินแต่เสียงเห่า จักเห่าอีหยัง บรรยากาศแถวๆรอบๆบริเวณวัดนี่ละเนาะ พาเบิ่งพาเลาะพาเบิ่ง นี่เป็นซุ้มประตู ซุ้มประตูเข้าวัด คือทางออกทางเข้าทางเดียว บ่มีทางอื่นเข้า <laughs> มีทางออกเข้าทางเดียว ทางออกทางเข้า พอทางทิศตะวันออกก็ติดบ้านติดเฮือนเพิ่น ทางทิศเหนือก็ติดทุ่งนา ทางตะวันตกก็ติดทุ่งนา มีทางนี้ทางเดียวติดถนน ติดถนน มันออกไปนี่สิเป็นทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่น ตัวเขียวๆสิเป็นป่ามัน ป่ามัน เพิ่นปลูกมันสามเดือน ปลูกมันสามเดือน ทุ่งไร่ทุ่งนา ติดกับวัด ทั้งสามด้าน เป็นด้านทิศตะวันออกติดหมู่บ้าน ติดบ้านเพิ่น ด้านตะวันออกติดหมู่บ้าน พญานาค บันไดพญานาค โอ้ ซุ้มประตู ซุ้มประตูเฮ็ดเป็นพญานาคไว้องค์หนึ่ง สององค์ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งละองค์ แม่นอุโบสถเพิ่นก็เสาขึ้นไว้รอไม้เฮ็ดนั่งร้านก็บ่เห็นมา บ่เห็นส่ง สองมื้อละ สองมื้อแล้ว คนงานเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ด พักสองมื้อละ รอไม้เฮ็ดนั่งร้าน เพราะว่านั่งร้านเหล็กบ่พอ บ่เพียงพอ นั่งร้านเหล็กบ่เพียงพอ ขึ้นได้สิบหกต้น ขึ้นได้สิบหกต้น ยังยังขาดอีกอยู่สิบสองต้น ขึ้นได้สิบหกต้น เพราะว่าอุโบสถนี่หลังนี่ก็มันสี่มุข เป็นสี่มุขลักษณะนี้ บันไดสามด้าน ประตูสามด้าน บันไดสามด้าน เป็นรูปแบบนี้ ลักษณะนี้ ตัวนี้ด้านนี้ก็สิเป็นไปด้านทิศใต้ ด้านทิศใต้ นี่ ด้านนี้ นี่มาฝั่งนี้มาทิศตะวันตกเนาะ ด้านทิศตะวันตกก็สิได้ปิด ด้านทิศตะวันตกบ่มีบันได บ่มีบันไดขึ้น ปิดเลยทางนี้ ไปด้านพุ้น ไปด้านทิศเหนือ บ่ขึ้นดอกเนาะ เบิ่งไกลๆ เอา เบิ่งรอบๆ เอา ไกลๆ ต้องขึ้นย่างไปเทิงๆ ดอก อ่า นี่สิเป็นด้านทิศ ไปทางทิศเหนือนี่ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ทิศตะวันตกก็สิปิดนี่ ปิดด้านนี้ปิดหมด อ่า ปิดหมด เพราะว่าสิเป็นแท่นพระอยู่ทางพี้ ทางทิศ แท่นพระประธานอยู่ทางทิศตะวันตก <coughs> มันจะเป็นศาลาการเปรียญ ศาลาการเปรียญสองชั้น หลังเขียวๆ หลังเขียวๆ สิเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสิบสองห้อง หลังเขียวๆ ห้องน้ำสิบสองห้อง สิเป็นโรงฉัน โรงฉันฝากไปทางพุ้นก็โรงครัว โรงฉันโรงครัว นี่สิเป็นมณฑป มณฑปบรรจุอัฐิอดีตเจ้าอาวาส หลวงพ่อปริง ฐิตธัมโม ผู้เพิ่นก่อตั้งวัดนี่ละ ผู้เพิ่นมาสร้างวัดอยู่นี่ละ อืม องค์แรก องค์แรก องค์แรกของวัดนี่ เพิ่นมาก่อมาตั้งอยู่นี่เนาะ มีบรรดาญาติโยมเพิ่นบริจาคถวายดินให้สร้าง ญาติโยมในบ้านเพิ่นถวายดินให้สร้าง อ่า จำนวนเก้าไร่ จำนวนเก้าไร่ เนื้อที่เก้าไร่ เพิ่นถวาย เพิ่นบริจาคให้สร้างวัดสร้างวา เพราะว่าบ้านบ่มีวัด บ้านไกลวัด แต่ก่อนเป็นบ้านไกลวัด สิไปก็พู้น ไปวัดลำพู ระยะทางเกือบห้ากิโล เกือบยังห้าหกกิโลพุ้นมั้ง จะไปเจดีย์ก็ห้ากิโลล่ะ สิไปลำพูอีกราวสองกิโล หกเจ็ดกิโล วันพระวันศีลก็พากันไปพุ่นละ แต่เช้าฮอดค่ำหนจะได้กลับฮอดบ้าน ย่างเอาที่บ่มีรถบ่มีเรือย่างลัดป่าลัดทงไปบ่มีวัดเด้แต่ก่อนบ่มีวัด ทางพี่ขันมีก็พูนวัดศรีสะอาด ใกล้ ไปทางตะวันตกก็วัดโคกโพน มันก็ใกล้ เลยญาติโยมเพิ่น เห็นหลวงพ่อมากอะ หลวงพ่อมาเลยเพิ่น ถวายวัดกันโอ้ถวายที่ดิน ถวายมอบที่ดิน ให้หลวงพ่อสร้าง หลวงพ่อสร้างวัดสร้างว่าแต่ก่อนก็เป็นกระต๊อบน้อยๆดอกวัดเพิ่น นี่กระต๊อบน้อยจากกระต๊อบน้อยๆก็เป็น หลังไม้ หลังไม้หลังใหญ่อยู่หลังไม้ ใหญ่ซ้ำหลัง นี่แหละ เป็นหลังไม้แต่ก่อนใหญ่ซ้ำหลังนี่แหละ พระเณรก็อยู่ได้หลายองค์เป็นสิบองค์ยี่สิบองค์ อยู่ได้แต่ก่อนอาศัยได้คือกัน ซ้ำหลังนี่แหละ เลยมาสร้างหลังนี่หลวงพ่อทางกรุงเทพเพิ่นมาสร้าง พาชาวบ้านมาสร้างถ้าพาญาติโยม ทางกรุงเทพกรุงไทยมาสร้าง มาสร้าง ถึงญาติโยมในบ้านแถวระแวกระแวกแถวนี้ละแถวระแวกหมู่บ้านแถวนี้ละ ซอยกันสร้างเฮ็ดพระปงพระป่ากฐิน ได้เงินมาก็มาสร้างนี่ละสร้างหลังนี่ เฮ็ดมาสร้างหลวงพ่อ อ่าทองดี หลวงพ่อทองดีสิริปัญโญที่เพิ่นไปบวชอยู่พุ่นบวชอยู่ วัดดอนอยู่กรุงเทพ ก็เป็น คนในบ้านนี่แหละเพิ่นไปบวชอยู่พุ่น บวชอยู่พุ่นแล้วเพิ่นหูจักญาติโยม หูจักญาติโยมทั้งพุ่น เลยเพิ่นพา เชิญชวนญาติโยม มาสร้างกุฏิหลังนี่ มาสร้างกุฏิหลังนี่ สร้างกุฏิหลังนี่เสร็จก็มาสร้างนี่ ศาลานี่ละศาลาการประเรียน สร้างศาลาการประเรียนเสร็จ ก็มีศรัทธาญาติโยม เพิ่นเป็นเจ้าภาพ ญาติโยมเป็นเจ้าภาพมาสร้างหอระฆัง สร้างหอระฆัง หอระฆังสามชั้น หลวงพ่อ เพิ่นหาญาติโยม มาสร้างหอระฆังไว้ ญาติโยมเพิ่นก็มีจิตใจใสศรัทธาเพิ่นรับเป็นเจ้าภาพ บ่แม่นคนเดียวดอกเจ้าภาพหลายคนอยู่ เป็นเจ้าภาพ ร่วมกัน มาสร้าง หอระฆัง ส่วนตัวนี้ก็สิแม่นเงินในวัดในว่าเงินที่ อ่ามณฑปเงินจาก จัดงานจัดการหลวงพ่อนั่นล่ะหลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาส จัดงานจัดการเหลือ มีเงินเหลือก็เลยมาสร้างอันนี้ให้เพิ่น บรรจุอัฐิเพิ่น อ่า เฮ็ดรูปเหมือนปั้นหล่อรูปเหมือนเพิ่น เหลือจากตัวนี้ เงินบ่ทันหมดเนาะเหลือจากตัวนี้เงินบ่ทันหมดก็นั่นได้สร้างซุ้มประตู มาเฮ็ดซุ้มประตูต่อ เฮ็ดซุ้มประตู ก็พอดี พอดีก็เงินหมดพอดีบัดนี้ เงินหมดพอดีก็เลยสะสมเงิน กฐินแต่ละปี หลวงพ่อทองดีล่ะเพิ่นพา ญาติพาโยมเฮ็ดกฐินมาทอดถวายทุกปีทุกปี เก็บสะสมเงินไว้ ก็ได้นี่มาเริ่มสร้างนี่แหละสร้างอุโบสถ เริ่มสร้างอุโบสถนี่แหละ เก็บเงินมาห้าหกปีบ่ห้าหกปี ห้าหกปีพุ่นละ คอยเก็บทีละเล็กทีละน้อยแต่ละปีแต่ละปีมา สะสมกันไว้ ก็เลยได้มาสร้างนี่แหละสร้างโบสถ์นี่ละอืม มึงสิได้ไปส่ำใดเท่าใดก็รอถ้าเบิ่ง